ตัวนี้คือโดนเพลี้ยไฟนะครับ นี่คืออาการเพลี้ยไฟนะ นี่ครับเพลี้ยไฟครับ มันจะกัดกิน น้ำเลี้ยงนะครับ ในยอดอ่อนเนี่ยครับ ดูนะเนี่ยครับ ดูได้เลยนะครับ ต่อไปนี่คือมันจะเป็นก้านธูปเลยนะนี่ครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องเกษตรรั้วบ้าน Channel วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับต้นนี้น่าจะประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ 3 เดือนกว่าๆผมเอาต้นเล็กนิดเดียวมาปลูกนะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่ามันจะมียอดที่ เนี่ยครับเหมือนมันจะเป็นก้านธูปนะเนี่ยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ที่ลองปลูกไว้ในเข่งนะครับ นี่คือมันเป็นเหมือนก้านธูปเนาะเนี่ยมันจะเป็นก้านธูปแล้วนะนี่นะครับดู คือมันยอดมันหดแล้วก็ยอดมันก็ หลุดร่วงเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สำหรับ คนที่ปลูกมือใหม่นะครับ อาจจะงงว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร ตอนแรกผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมทุเรียนเรามันไม่โต นะครับทำไมทุเรียนเรามันถึง ยอดมันกุดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> ต่อไป มันก็จะเป็นก้านธูปนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะงงว่ามันเกิดจากขาดปุ๋ยขาดอะไรหรือเปล่านะครับใส่ปุ๋ยลงไปอีก อาจจะเค็มปุ๋ยอีกนะครับ <laughs> เอาจริงๆแล้วนะครับ เท่าที่ผม สังเกตดูนะครับ สังเกตดูมานานแล้วนะครับ ตัวนี้คือโดนเพลี้ยไฟนะครับ นี่คืออาการเพลี้ยไฟนะ นี่ครับเพลี้ยไฟครับ มันจะกัดกิน น้ำเลี้ยงนะครับ ในยอดอ่อนเนี่ยครับ ดูนะเนี่ยครับ ดูได้เลยนะครับ ต่อไปนี่คือมันจะเป็นก้านธูปเลยนะนี่ครับ มันจะกัดกินน้ำเลี้ยงในยอดอ่อนนะ ถ้าเรา ไม่รู้เนี่ย มันก็จะ ต้นก็จะแห้งเหี่ยวเฉาตายไปเลยนะครับ เนี่ยครับ คือตอนแรกเราไม่รู้นะครับ ก็เลย ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว <laughs> มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่พอเรารู้แล้วนะครับ เราก็มาไล่เพี้ย ไล่แมลงนะครับ เนี่ยตัวนี้คือเอาไม่ทันนะครับ ตัวนี้คือเอาไม่ทันนะครับ นี่เอาไม่ทันนะ มันก็เลยยอดมันเลยกุดนะ แต่ตัวที่เอาทันมันก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างนี้ ตัวนี้เอาทัน เนี่ยครับ เราไล่เพี้ยทันนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เราไล่เพี้ยทันมันก็ ใบเพสลัดออกมา มันก็ใบใหญ่สวยงามอยู่นะ เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่ามันมีบางส่วนที่เราไล่เพี้ยไม่ทันแค่นั้นเอง นะครับ สำหรับคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ต้องดูให้ดีๆเลย เพลี้ยไฟเนี่ย <laughs> ตัวการสำคัญเลย นะฮะทำให้ยอดกุด ยอดไม่เดินเลยนะครับ ยอดแห้งเหี่ยวเฉาไปเลยนะครับ ตัวเอาอยู่ก็โอเคก็สวยงามนะครับนี่ครับ ตัวเอาอยู่ก็สวยงาม โอเคครับ ฝากคลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ ก็มา แบ่งแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับทุเรียนมือใหม่กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe ช่องเกษตรรั้วบ้าน Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ